ในช่วงสภาพอากาศมลภาวะที่เป็นพิษ PM 2.5 ที่นับวันจะทวีมากขึ้นวันนี้เรามี 4 วิธีการในการรับมือกับเจ้าฝุ่นร้ายมาฝากคุณค่ะ ข้อ 1 นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยการสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 ตลอดค่ะ ข้อ 2 ค่ะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือกิจกรรมนอกอาคาร โดยเฉพาะใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ รวมไปถึงใครที่สูบบุหรี่ก็คงจะต้องลดละเลิกแล้วล่ะค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เช็คค่าฝุ่นละอองอยู่เสมอว่า PM 2.5 มากน้อยเพียงไรแค่ไหน และย้ำอีกครั้งอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยป้องกัน PM 2.5 นอกจากนี้แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 ค่ะ หากเกิดความผิดปกติของร่างกาย ในระบบทางเดินหายใจควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ ดูแลสุขภาพกันบ้างนะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ